สิไปใส่นี่ สิไปใส่ กีฬา เขาห้องกีฬายังนี่นะ ว่าหากีฬายังที่เจ้าสิลิน ตีบาน <laughs> มันเฮี้ยนหลายเลยเนาะ สบายดี ฮะ มี <laughs> นักเรียนเนาะ คือคืนดีไหม YouTube
เย้ยูทูบยังยูทูบยัง
บ่าวโนดพาเลาะเด้อ
เย้บ๊ายบาย ได้ที่กล้องได้
บ๊ายบาย <laughs> สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวโนดพาเลาะเด้อพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้อง EP นี้บ่าวโนดจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งโรงเรียนที่ว่าบ่าวโนดเคยเรียนมาก่อนพี่น้องก็คือโรงเรียนสางคูนั่นเองเนาะแต่ก่อนนี่บ่าวโนดนี่เรียนวิชาชีพนี่จะมาเรียนอยู่นี่พี่น้องจะเป็นภาคค่ำเนาะแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนี่คนเรียนอยู่นี่หลายหลายพี่น้องแต่ว่ามาในปัจจุบันนี่คนก็บ่ค่อยมาเรียนหลายปานใดพี่น้องเนาะ อยู่ว่างอันบ่าวโนดยืนนี่จะเป็นสนามกีฬาหรือว่าเดินกีฬาเก่าพี่น้องจะเป็นเดินบ้านบ้วงแล้วก็บ้านส่งเนาะอยู่ว่างนี้เนาะ นี่พี่น้องแต่ก่อนนี่ถ้าเพิ่นจัดงานกีฬานี่เพิ่นจะมาจัดอยู่นี่พี่น้อง จัดงานกีฬาบ่ว่าจะเป็นบ้านบ้วงบ้านส่งพี่น้องเพิ่นจะมาจัดอยู่นี่เนาะ โอ้โหคนนี่หลายขนาดเลยพี่น้องเลยอยู่ว่างนี่นี่เนาะแต่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วพี่น้อง เพิ่น ย้ายเดินกีฬาลงไว้หลุมแล้วพี่น้องเพิ่นจะมีเดินห่มอยู่หลุมพุ่นเนาะอยู่สุดพุ่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่โนด จะพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึง แต่ว่าบ่โนดจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอ้อมๆอยู่ ข้างเดินกีฬาซะก่อนพี่น้อง ข้างหน้านี่จะเป็น ตึกหอพักพี่น้อง สำหรับนักเรียนที่ว่าเพิ่นมาเรียนอยู่ที่สางคูเนาะ จะเป็นตึกสองชั้นเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้จะเป็นตึกหอพักยิ่งพี่น้องในบริเวณนี้เนาะ ในบริเวณอ้อมๆข้างกับเดินกีฬานี่ จะเป็นตึกหอพักยิ่งพี่น้องเป็นตึกสองชั้นแบบนี้เนาะ นี่ แบบนี้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็คือกันพี่น้องจะเป็นตึกหอพักยิ่งคือกันแต่สมัยก่อนนี่ถ้าว่าไผมาเฮียนนี่แต่ก็ต้องมานอนในหอพักนี่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าคันแม่นว่าบ่เข้ามานอนก็ นอนอันอยู่ บ้านพักอยู่นอกก็ได้พี่น้องหรือว่า จะเป็นอันบ้านพักที่ว่าให้เช่าเป็นเดือนหั่นน่ะเนาะเพิ่นจะพากันไปเช่าอยู่นอกพี่น้องแต่ว่านักเรียนหลายในช่วงนั้นพี่น้องเอ้ยหลายหลายอหลีตอนนั้น บ่แม่นอันนักเรียนอยู่สางคู่นี่ ปีหนึ่งเกือบ 5,000 คนเพิ่นบ่พี่น้องเนาะถ้าว่าบ่าวโนดเว้ายังผิดไปก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าบ่าวโนดจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง สถานเก่าๆที่ว่าบ่าวโนดเคยเรียนหั่นแหละเนาะ แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้นี่จะบ่แม่นเป็นตึกอันหอพักแล้วพี่น้องเพิ่นจะเอามาเป็นตึก การเรียนการสอนแล้วเนาะก็คือ จะเป็นโรงเรียนประถมพี่น้องอยู่วังนี้ ตั้งแต่ป.1 จนฮอดป.5 ได้อยู่วังนี้ตึกเดียวนี่เนาะตั้งแต่ป.1 จนฮอดป.5 พี่น้อง เนาะ โอ้สมัยแต่ก่อนนี่ บ่ว่าจะเป็นผู้บ่าวผู้สาวแหละพี่น้องเนาะมาเรียนอยู่ในสางคู่นี่ก็หลายเนาะหลายอหลีได้หลายอหลีพี่น้องส่งนะฮะ ผู้บ่าวผู้สาวมาเรียนนะเนาะกับ นักเรียนสางคู่นี่บรรยากาศช่วงนั้นนี่จะพากันย่างเลยย่างเต็มเนาะในแคมทางอันเส้นทางเลขเก้านี่พี่น้อง เต็มนะตอนแรงๆนี่เขาจะไปออกไปพากันไปซื้อของกินพี่น้องพากันไปกินข้าวเนาะพากันย่างไปตลาดพี่น้องเอ้ยช่วงนะฮะ ช่วงนักเรียนหลายๆเนาะ ก็เลยว่าเฮ็ดให้บรรยากาศช่วงนั้นนะคักพี่น้องการซื้อขาย การค้าขายก็ดีพี่น้องช่วงนั้นเนาะ และตึกตัวนี้เนี่ยจะเป็นสโมสรพี่น้องตึกตัวนี้เนี่ยจะเป็นสโมสรแต่ ตอนบ่าวโนดเฮียนนี่จะได้ใช้สโมสรตัวนี้นะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้ามีรวมครูอาจารย์บ่พี่น้องหรือว่ามีการแข่งขันกีฬาโรงเรียนบ่เพิ่นจะใช้สโมสรตัวนี้ เนาะในการ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวบ่โนดจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ แต่ว่ามาในปัจจุบันนี่เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วพี่น้องเพิ่นจะมีสโมสรใหม่แล้วเนาะ เดี๋ยวบ่โนดจะไปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อแต่ว่าจะให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน บรรยากาศอยู่สโมสรเก่าพี่น้องเอ้ย นี่ ตัวนี้จะเป็นข้างในของสโมสรเลยพี่น้องแต่ก่อนนี้จะมีตั้งอะไรอยู่นี่เนาะ ตั้งแล้วก็โต๊ะเพิ่นสิตั้งเรียนกันไปเลยพี่น้อง เรียนกันไปเลยนะ เนาะ เรียนยาวขึ้นมาฮอดพี่เลยพี่น้อง เนาะ ถ้าว่าจะมีการแสดงจะมีการแข่งขันบ่พี่น้องเนาะตอบคำถามบ่เป็นนั่นตอบภาษาอังกฤษบ่พี่น้อง หรือว่ากิจกรรมต่างๆนะ เพิ่นจะมาจัดงานอยู่นี่เด้อพี่น้องเนาะ นี่อยู่นี่ก็ยังมีเวทีพร้อมพี่น้องเอ้ยคือสมัยแต่ก่อนนี่บ่าวโนดก็เคยขึ้นไปห้องเพลงอยู่นี่แหละเนาะแต่ก่อนนี่ก็หลายๆห้องหลายๆคณะหลายๆอัน วีซ่าพี่น้องที่ว่าเขามาจัดงานอยู่นี่เนาะ นอกจากว่าจะมีการอันแข่งขันกีฬาเรื่องตอบคำถามแล้วก็ยังมีการแข่งขันเกี่ยวกับอันเดินแบบบ่พี่น้องหรือว่าห้องเพลงขับลำบ่เนาะฟ้อนบ่ก็จะอยู่วังนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก่อนเนาะจะอยู่วังนี้แหละ ช่วงนั้นนักเรียนหลายพี่น้องเอ้ยคันแม่นว่ามาก็จนบ่มีวังนั่งหมดแหละเนาะ บรรยากาศช่วงนั้นนี่โอ้ย ถ้าว่าข้างในอันสโมสรหรือว่าฮอตัวนี้นี่เต็มเรียบร้อยปุ๊บจะมีนักเรียนอยู่แถวนอกนี่พี่น้องเนาะ ยืนพากันส่องตามมัน ปงเอี่ยมพี่น้อง ยืนตามปงเอี่ยมแล้วก็ส่องเบิ่งเนาะ อ้อมสโมสรเลยพี่น้องผู้คนก็จะหลายในช่วงนะหลายเนาะ ผู้คนก็จะหลายพี่น้องการเรียนการสอนอยู่โรงเรียนสร้างครูพี่น้อง จะหลายนะจะมีหลายเนาะเพิ่นเฮ็ดตอนนั้นนั่นนักเรียนเพิ่นหลายเด้ประมาณนั้น 5,000 คนบ่พี่น้องเนาะในปีนั้นเนาะก็เลยว่าเฮ็ดให้เพิ่นสร้างตึกมาใหม่ตลอดพี่น้อง ในช่วงนั้นนี่ตึกนี่จะบ่พอกันพี่น้องหอพักก็บ่พอเนาะตึกการเรียนการสอนก็บ่พอและเพิ่นก็เลยว่ายกตึก ข้างๆกับสนามกีฬาเก่านี่พี่น้องออก ให้เป็นตึกการศึกษาการเรียนการสอนพี่น้องอะไรหอพักนี่เพิ่นก็หยุดไปก่อนเนาะเพิ่นให้ไปอยู่วังลุ่มพี่น้องเอ้ยเอาจักหน่อยบ่โนดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศหอพักเก่าๆตะกี้พี่น้อง ในบริเวณนี่จะเป็นหอพักพี่น้องจะเป็นหอพักยิ่งเนาะอยู่วังนี่ โอ้ และตัวนี้พี่น้องจะเป็นหอพักดั้งเดิมเลยนะอยู่วังนี่นี่ แต่รุ่นพ่อพี่น้องที่ว่าเขาเจ้ามาเฮียนแหละเขาเจ้ามาอยู่ในนี่นี่เนาะแต่รุ่นพ่อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่ และมาทุกมื้อนี่เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วพี่น้องหอพักนี่นะเนาะเพิ่นบ่ได้ใช้แล้วแต่ก่อนนี่หอพักนี่จะเป็นไม้หมดทั้งหลังเลยได้พี่น้องจะเป็นไม้หมดทั้งหลังเลยเนาะ และอยู่บริเวณเบื้องนี้พี่น้อง และอยู่ บริเวณเบื้องนี้นี่จะเป็นอันนั้น จะเป็นเฮือนครัวพี่น้องจะเป็นเฮือนครัวแต่งกิน ของอันนักเรียนที่ว่าอยู่หอพักอยู่นี่เนาะจะเป็นเฮือนครัวพี่น้องแล้วก็สิเป็นสวนผักแน่อยู่วังนี่นี่เนาะแต่ก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดตึกอาคารใส่แหละ ของอันหยังลาวกับญี่ปุ่นพี่น้อง จะเป็นตึกอาคารการเรียนการสอนเลยเนาะ ตัวนี้ เอาไปเรื่อยๆพี่น้องเลย นี่ หอพักนี่เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วนี่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้ใช้แล้วเนาะหอพักนี่ โต โต๊ะตั้งตะกี้พี่น้องเอามาไว้นี่หมดนะเนาะ แต่ก่อนพี่น้องแต่ก่อนนี่ อยู่วังนี่นี่เนาะในบริเวณนี้นี่ไปหมดนี่ จะเป็นวัง เฮือนครัวของนักเรียนอยู่ในหอพักพี่น้องเฮือนครัววางแต่งอยู่แต่งกินเนาะแล้วก็จะเป็นสวนผักพี่น้องอยู่วังนี่นี่เนาะจะเป็นสวนผัก นี่ และมาเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นเฮือนครัวแบบซี่ให้พี่น้องเพิ่นจะเขียนใส่ว่าศูนย์อาหารเนาะศูนย์อาหาร ถ้าว่าไผสิมาแต่งอยู่แต่งกินก็มาแต่งอยู่นี่พี่น้องเนาะมาแต่งอยู่แต่งกินอยู่นี่เนาะจะเป็นนั่นอาคารหนึ่งตึกหนึ่งที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ นักเรียนสร้างคู่พี่น้อง เนาะ ที่ว่ามาเรียนในโรงเรียนนี้ เนาะ เมื่อก่อนนี่ ตึกตัวนี้นี่จะบ่มีพี่น้อง ตึกตัวนี้จะบ่มีเลยนะเนาะเมื่อก่อนนี่ แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่มาแล้วพี่น้องเอ้ย ตึกอาคาร พี่น้องนี่จะเป็นสโมสรใหม่พี่น้อง อยู่ที่วิทยาลัยครูสะหวันนะเขตเนาะสโมสรนี่จะเป็นสโมสรใหม่ที่ใหญ่กว่าเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะรับนักเรียนได้หลายร้อยเติบเนาะถ้าว่ามีการ งานกิจกรรมบ่หรือว่าการแข่งขันต่างๆเพิ่นจะมาจัดอยู่นี่พี่น้อง เนาะเพราะว่าจะเป็นอันรับใบประกาศก็มาจัดอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวนี้ฮะเนาะ และเดินนี่จะเป็นเดิน บ้านเตะพี่น้องแต่ก่อนนี่จะเป็นเดินบ้านเตะเนาะช่วงบ่โนดอันเฮียนอยู่ม.1 ม.2 พี่น้องได้มาเบิ่งกีฬาอยู่วังนี้แหละเนาะ ได้มาเบิ่งกีฬาอยู่วังนี้พี่น้องเอ้ย ถือว่าเดี๋ยวนี้ครับเปลี่ยนไปหลายเนาะ เพิ่นจะจัดกีฬาเมืองพี่น้องเนาะกีฬาเมือง อยู่วังนี้พี่น้องหลายๆเมืองจะมาแข่งกันอยู่วังนี้แหละเนาะแต่ก่อนนี่ แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นสโมสรแล้วพี่น้องเดินกีฬาบ้านเตะ บ้านส่งบ้านบ้วง เตะต้อต่างๆพี่น้องจะเป็นกีฬานี่เพิ่นจะ เอาลงไปลุ่มพุ่นเนาะพูนเอาลงไปพุ่นแหละพี่น้องเอาลงไปพุ่นแหละ เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยเป็นสโมสรที่ว่าใหญ่อีหลีเนาะใหญ่อีหลีพี่น้องตอนช่วงบ่โนนเฮียนนี่หากะสร้างแต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วพี่น้องก็เลยว่า เฮ็ดให้บ่โนดบ่ได้ใช้สโมสรตัวนี้เนาะแต่ว่ามาในปัจจุบันนี่โอ้สโมสรเพิ่นใหญ่แฮงอีหลีถ้าว่าไผมา จัดงานจัดกิจกรรมนี่รับนักเรียนได้หลายร้อยคนแหละพี่น้องอยู่วังนี้เนาะ ป้าโตโรงเรียนสร้างครูตะกี้ สบายดีอาจารย์ <laughs> เมื่อก่อนพี่น้องเลย เมื่อก่อนนี่บ่าวโนดนี่มาเฮียนสเปโซ่พี่น้องหรือว่าเฮียนภาคค่ำเนาะ แต่ก่อนเพิ่นจะรับนักเรียนมาเฮียนอยู่วังนี้พี่น้องนักเรียนนี่จะหลายเนาะเพิ่นก็เลยว่าได้เฮ็ดอันนั้น ได้เฮ็ดอันน่ะวางฝากรถพี่น้องอยู่วังนี้จะเป็นวางฝากรถเนาะของโรงเรียนเลยได้นี่ ตึกนี่จะเป็นตึกเฮียนพี่น้องสำหรับตึกเฮียนของนักเรียนสเปโซตอนแรกนะอยู่วังนี้จะมีนักเรียนจะมาเฮียนหลายเลยตึกนี้ เป็นหมดแหละพี่น้อง 2-3 ตึกนี่อยู่ไปนี่จนไปฮอดอันหอพักผู้หญิงหมดแหละเนาะ จะเป็นตึกอาคารเฮียนสอนพี่น้องเอ้ยอยู่วังนี้เนาะ แต่นักเรียนที่มาเฮียนตอนแรกนี่หรือว่าเฮียนภาคค่ำหรือว่าจะเป็นเฮียนสายครู ต่างๆนี่เพิ่นจะเพิ่นจอดรถอยู่นี่แหละเนาะตอนแรงๆเนาะ คิดฮอดความหลังตะกี้พี่น้องเอ้ยเคยเฮียนจบอยู่นี่มาก่อนนะ ขับเข้าไปต่อพี่น้องขับเข้าไปต่อ เมื่อก่อนนี่โอ้นักเรียนอยู่วังนี่นะพี่น้องหลายอีหลีหลายอีหลีเนาะนักเรียนอยู่วังนี่นี่ บ่ว่าจะเป็นภาคเช้าภาคเที่ยงพี่น้องแล้วก็ภาคค่ำเนาะ สามภาคนี่ นักเรียนจะมาเรียนอยู่นี่แหละหลาย ตึกนี่ตอนแรกนี่เพิ่นจะสอนอันนั้นพี่น้องตึกนี่นี่ จะสอน ภาษาอังกฤษพี่น้องหรือว่าสเปโซเนาะอยู่วังนี้นี่ แต่ว่า ภาคเช้ากับภาคบ่ายนี่จะเป็นตึกอันนั้นพี่น้อง จะเป็นตึกสังคมเนาะ นักเรียนอัน วิทยาศาสตร์สังคมพี่น้องเขาจะเรียนอยู่นี่เนาะตึกนี้นี่ สบายดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> เตะบ้านบ่มื้อนี่
แม่
ปอใดฮะปอใด
ป.5
ป.5 <laughs> เตะอยู่ไส
เต็ม
นี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวบ่โนจะพาให้พี่น้องมาเบิ่งอันนั้นก่อนโรงเรียน มาเบิ่งเดินกีฬาเนาะ ที่ว่าอัน โรงเรียนกับเจ้าที่จัดงานกีฬามื้อแลงพี่น้องอยู่ว่างนี่นี่จะเป็นเดินกีฬาที่ว่า โรงเรียนเพิ่นจะมาจัดแข่งขันอยู่นี่พี่น้องเนาะ และจะเป็นโรงเรียน สาธิตพี่น้องจะมีประถมและมัธยม อยู่ว่างนี่จะเป็นเดินห่มของโรงเรียน ของวิทยาลัยครูอยู่ว่างนี่เนาะแต่ก่อนนี่เขาเจ้าจะมาแข่งขันกีฬาอยู่นี่จะมีบ้านบ่วงบ้านส่งอยู่ว่างนี่พี่น้องเนาะ แต่สมัยตะกี้นี่มโนดมาแข่งกีฬาอยู่นี่แหล้วเนาะมาเฮียนอยู่นี่แข่งบ้านบ่วงอยู่นี่พี่น้อง <laughs> มีไผหลินเป็นแน่บานบ่วงเป็นอยู่บ่
บ่
บ่มีไผหลินเลยเนาะ กีฬาตัวนี้
สุดบาท
มีคนหลินอยู่บ่ ไม่มีไผหลินเลย มีแต่ตีบ้านเนาะตีบ้านเตะบ้านบ่ เตะบ้านตีบ้าน <laughs> แอคไหม บ่าวโนดพาเลาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยจะเป็นนั่นเดินกีฬาใหม่อยู่ที่ว่าเพิ่นแต่ก่อนนี่สร้างคู่นี่เดินกีฬาจะอยู่เทิงนะพี่น้องเนาะแต่ว่ามาเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นจะมาจัดอยู่ดุ่มเป็นเดินกีฬาอยู่นี่พี่น้องจะเป็นเดินห่มเนาะอยู่วังนี้ ใน YouTube เดินกีฬานี่หลายปีแล้ว แต่ก่อน บ่โดนเฮียนจบแล้วพี่น้องเพิ่นจึงพากันมาเฮ็ดเดินกีฬานี่เนาะแต่ว่าบ่โดนก็ได้ใช้อยู่ตอนช่วงสมัย24 25พี่น้องยังได้มาเล่นกีฬาอยู่นี่เนาะ อยู่วางนั่นนี่จะเป็นเดินบานเตะพี่น้องอยู่วางนั่น อยู่วางนี่นี่ จะมีคนบนะเนาะอยู่วางนี่จะมีครบเพราะว่าจะเป็นมัธยมพี่น้องเอ้ยม.1 หา ม.7 แล้วก็ประถมก็ป.1 หา ป.5 เนาะอยู่วางนี่ โอ้นักเรียนหลายขนาดช่วงอุ้ย ถือว่านักเรียนอยู่วังนี่มันเรียนหลายเลยเนาะ สบายดี ฮะ มี <laughs> นักเรียนเนาะ คึกคืนดีไหม YouTube
เย้ยูทูบยังยูทูบยัง
บ่าวโนดพาเลาะเด้อ
เย้บ๊ายบาย ได้ที่กล้องได้
บ๊ายบาย <laughs> ไปเฮียนไปเฮียนจะหน่อยอาจารย์สิให้ <laughs> บ๊ายบายเด้อ จันสุก